เอา
อ่า
อีกคู่หนึ่งนอ พาเลซกับเชลซี
อืม
พี่ง้วนฮะ
เออ
เชลซี กระดึบกระดึบมาเรื่อยๆฮะชนะ 1-0
ก็ปัญหาภายในทีมแหละเขายังไม่แก้ไขผมก็เรื่องของตัวผู้เล่นเรื่องของการเขาเรียกว่าการไม่ลงรอยกันในบางจุดบางอะไรอย่างแล้วก็ เรื่องของการที่หยุดเกมไปหลายเกมเพื่อเตรียมไอ้คัพเวิลด์คัพอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อ
ก็ได้แชมป์มาก็จริงแต่ว่านักกีฬามันก็แบบเสียจังหวะการเล่นเหมือนกัน ก็ตอนรับก็เสียจังหวะการเล่นไปแล้วก็อย่างคือด้วยความเขี้ยวอ่ะเชลซียังไงก็ชื่อชั้นไงก็ดีกว่าคริสตัลพาเลซนะแต่วันนั้นก็ไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันลูกนั้นถ้าไม่ใช่ซีเอ็กก็
อ่า ครับ
ไม่เปี้ยงเข้าไปก็0-0อ่ะ น่าจะโดน
อ๋อ
คริสตัลพาเลซด้วยผมว่าคริสตัลพาเลซก็พยายาม อยากได้แต้มเหมือนกันนะมีหือมีอือ นะครับ
อืม
อันนั้นก็เวียร่าเองก็กุมขมับเหมือนกันไปเสียลูกนั้นท้ายเกมก็ลำบากละ
อืม
ครับ
นะครับ ก็ผมว่าคริสตัลพาเลซก็เล่นดีอ่ะเล่นดีเล่นดีแต่จังหวะสุดท้ายก็คือความเฉียบคมในการทำประตูเนี่ยยังไง แนวรุกของทางเชลซีเองก็ยังน่ากลัวอยู่แหละเผลอไม่ได้เหมือนกัน
อืม
นะซีเอ็กก็ยิงเหนือเลยปอแบบมาตกใส่เท้าซ้ายนี่คือจบเลย
อืม
ยิงลอดขาผู้รักษาประตูเข้าเลย ใกล้ด้วยระยะเผาขน ไม่ไกลมากนะครับ
อืม
พี่เตี้ยครับคู่นี้เป็นไงครับพี่
ครับ ก็จริงๆแล้วเชลซีไปเจอกับพาเลซนาทีเนี้ยผมว่าก็ตามเกมนะตามมาตรฐาน ที่เรามองเหมือนจะเสมอแต่ว่าสุดท้าย มันก็มีความผิดพลาดของพาเลซเองแหละแล้วก็ เชลซีผมว่า เขายังจัดการกับลูกากูไม่จบ
อืม
อืม
ใช่ใช่ปัญหาภายใน
เพราะว่า มันทำให้ รู้สึกว่าลูกากูเหมาะ กับบอลของทูเคิลหรือเปล่า
อืม
อันนี้คือคำถามก่อนแล้วลูกากูเอง
อือฮึ
กลับมาอังกฤษครั้งนี้ มันจะเข้าลูปเดิมคือมันจะเป็นไอ้ตู้เย็นอีกแล้ว
งอนไหมมีลูกงอนไหม
อืม
มีเพราะว่า
<laughs> มีลูกงอนอยู่
อย่าลืมนะครับว่าพอนักบอลเริ่มมีชื่อเสียงเนี่ย อีโก้มันเริ่มมีมันจะไม่มองตัวเองหรอกมันจะมองคนอื่นมันจะโทษคนอื่นหมด
อืม
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
แล้วบอลแต่ละบอลของเชลซีมาให้ลูกากูก็น่าเห็นใจนะ มันยากทั้งนั้นเนี่ย นะ
<laughs>
มันบอกไม่ผมบอกว่าไม่ถูกว่าไอ้ลูกากูมายืนตำแหน่งไม่ดี หรือว่าบอลจากเพื่อนมันมาไม่ดี
คนส่งบอลไม่ดี อืม
มันมองได้สองมุมก็คือเขาเอง มันเหมือนลักษณะว่าเขากดดันตัวเองมากจนกระทั่ง เขาคิดอย่างเดียวกูจะยิงกูจะยิงโดยที่ ตัวเองไม่ได้มีส่วนกับเกมเยอะเลยนะ
อือฮึ
มันก็เลยทำให้ ผมเชื่อว่าลูกากูอาจจะไม่ได้อยู่นะถ้าทูเคิลอยู่
อืม
อ่า
ปีหน้าฤดูกาลหน้าเนาะ
แล้วก็ถ้าอยู่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเพื่อลูกากู
โอ
อืม้ เรื่องใหญ่อะพี่
เพราะ
อืม
ฉะนั้น tactical อย่างเขาเนี่ยมันเล่นไม่มีตัวเสิร์ฟบอลสวยๆเนี่ยลูกากูก็ลำบาก
ครับ
เพราะอย่าลืมว่าไอ้ไถแล้วไปตามพื้นที่เนี่ยมันใช้ที่อังกฤษไม่ได้เพราะมันความแข็งแรง
มันพอๆกัน
มันเฉลี่ยมันพอๆกัน
ไม่ว่าจะใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้น
ขนาดไหนมันก็ไม่ต่างอะไร
มันก็เลยดูว่าเอ๊ะลูกากูจะกลับไปชุบตัวอีกทีไหม
อืม
ไปเที่ยวเหรอ
อ้าวคุณลองเปรียบเทียบสิ
กลับไปแมนยูแล้วกัน
คุณอยู่
กลับไปแมนยูแล้วกัน
อินเตอร์ไม่คุณอยู่อินเตอร์คุณยิงเป็นล่ำเป็นสันโอ้โหดูแบบ world class อะ
โอ้
ใช่ไหม
อยู่กลับไปอิตาลีอีกรอบหนึ่งเนาะ
แต่พอกลับมาอังกฤษปุ๊บ ไปจริงๆนะผมเชื่อว่ามันเหมือนพอนักบอลได้เล่นสักระยะหนึ่งเนี่ยเขาจะประเมินตัวเองว่าไม่เหมาะก็กลับไปเอาที่กูตีขิมแล้วกูมีความสุขไม่ดีกว่าเหรอ
ที่กูชอบดีกว่า
ใช่ไหม
อืม
รับตังค์ครบ มียิงประตูได้ทุกคนเยินยอมันจะมีความสุขอย่างแบบนี้ที่ไหนอ่ะ
ความยากง่ายมันต่างกันเนาะอิตาลีกับอังกฤษนี่คนละเรื่องกันนะ
แต่ถ้ามานี่คือ มานี่มาถึงตื่นเช้ามาโอ้มึงไม่ยิงแล้วอ้าว มัน
อ่ะ
คนละเรื่องเลย
ความกดดันก็ไม่เหมือนกันนะอุ้ย
นะฮะ
หมางับเท้า
ก็เชลซีก็เดี๋ยวต้องผมว่าเนี่ยเกมมันเนี่ยคาราบาวครับนัดชิงเนี่ยเดี๋ยวต้องจะได้เห็นอะไรมันๆน่ะนะฮะ คู่อาร์เซนอลหน่อยแล้วกันพี่เดี๋ยวพี่ท็อปเขา งอน
โอ้สมิธโล
ไม่ได้ดูเลย <laughs> ดูไฮไลท์อย่างเดียว
พี่ท็อปฮะ ผมไม่ได้ดูเหรอ
คือไฮไลท์
อืม
อาร์เซนอลดูแค่ผลไฮไลท์เป็นไงฮะ
พอ ภาคลิเวอร์พูลอยู่อ่า
อ๋ออาร์เซนอลชนะอีกแล้วนะพี่เป็นไงบ้างครับ
แข่งพร้อมกันไง แล้วก็
ขอก็ มันต้องถ้าบอกจะเจอทีมแบบนี้ก็ต้องชนะแหละปีเนี้ย แล้วไปแพ้ทีมใหญ่เอาไม่เป็นไร เราเอามาตรฐานตรงนี้ก่อน
อืม
<laughs> เราเพราะว่ามันต้อง เราทีมมันอยู่ในระหว่างการก่อสร้างอ่ะมันก็เลยไม่เครียดอะไรมาก
ทีมยังเติร์ก
แต่
ทีมยังเติร์กดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ใช่ครับแต่ มุมนี้คือเด็กๆยิงได้สองลูกแล้วก็ไม่เสียประตูนี่ดีสุดละ
ครับ
ผมโอเคเลย อ่า
นะ
ซิโลกับ
ตั้งใจ
ซาก้าก็ลูกแรกเหนืออะไรนะลูกแรกลากเข้าไปแบบจบเลยแบบเหนือเลย
ใช่ครับ อ๋อเสียด้วยเสี ยท้ายเกมด้วยไม่เสียลืมไปไปโดน2-1ท้ายเกมนู่นอืม
ลูกชุลมุนลูกชุลมุนลูกชุลมุนหน่อย
ครับ
แต่ว่าก็ชมสมิธโลเนาะ ลูกที่แรกลูกแรกก็เหนือชั้นเลยลากจี้แล้วปั่นเสาไกล
ใช่ครับ
ก็สมแล้ว
อืม
นี่ก็ดู
ที่ให้เบอร์ 10สมิธโลไปนะอนาคตน่าจะ
ดีครับดีดี ดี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 ขึ้น ทีมวัยรุ่นอ่ะเอาง่ายผมว่าอนาคตมีแน่นอน
ใช่ครับ
นะปี 2 ปีข้างหน้าก็ยังแข็งแกร่งใช่
ใช่ขอความสม่ำเสมออย่างเดียวครับตอนนี้ ไม่เอาครับ
หาจุดที่มันบอดแล้วก็หามาเสริมผมว่ายังน่ากลัวอยู่
อืม